วิธีแปลงสะพานโซ่ ใส่เวฟร้อยสิบไอนะครับ ละเอียดเลย อุปกรณ์ก็จะมีสะพานโซ่เวฟร้อยยี่สิบห้าแท้แล้วก็อันนี้ก็น็อตปิดตัวนี้ตัวเดิม บูท ตรงน็อตตัวนี้เราจะ น็อตกับตัวนี้เราจะเจาะเป็นรู หกมิลเลยนะครับใช้น็อต เอ็ม หก น็อตเบอร์สิบเนี่ย ให้ทะลุได้แล้วก็ เชื่อมน็อตเอาน็อตตัวเมีย มาเชื่อมแบบนี้เพื่อให้ ใส่ไว้ด้านในไม่ให้หมุนได้นะครับใส่ไว้ แล้วก็จะมี ตรงนี้ เราใช้บูทเสา บูทเสาเสื้อพวกเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ยผ่าเลย ผ่าครึ่ง เลื่อยให้ขาดแบบนี้เลยนะครับ ผ่าแบบนี้ แล้วก็ คีมมาทางออก ก็มันจัดใส่ตรงนี้เป็นบูทครับผม ยัดไว้ได้ก็ทางไว้ กากดนี่ก็ชุบแข็งนะครับ เอาแก๊สหล่นแดงๆแล้วจุ่มน้ำไม่ก็น้ำมันเครื่อง รอบสองรอบสามรอบ ทำความสะอาดสักหน่อย ตรงนี้มันโผล่นะครับก็เอาไปเกี่ยวออก จับใส่ดูครับ อืมปกติ แล้วก็ตรงนี้มันจะบูทตัวมันจะ พอดีเลยนะครับ ใส่เข้าไปเป็นบูทพอดีครับ ก็อาจจะมีรวมๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรผม ใช้งานได้ปกติ ตรงรอยบากนี้ก็ มันจะมีรอยช่องตรงนี้ไม่หันมา ตรงตรงตรงมุมมุมตรงนี้เลยครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปเลย ตรงนี้ขันขึ้นให้สุดก่อน
ใส่ให้ลงตรงร่องนะครับ โซ่กับสะพานโซ่ เอาขันแน่นเลยครับ ตัวดันโซ่ใส่เข้าไปเลยครับใส่เข้าไปเหมือนเดิม เบอร์สิบสี่ ใส่ละ แล้วก็ มาตั้งโซ่ครับทีนี้ พันตัวนี้เข้าไปเลย ดันไป ตั้งโซ่ก็ไม่ไม่ต้องตึงมากนะครับ พอดีพอดี เอาที่ว่า ตอนที่มันแคมมันดีดแล้วโซ่ไม่หย่อนนะครับ หรืออาจจะยังไม่ตั้งก็ได้ ใช้ไปดูก่อนครับ เผื่อตัวดันโซ่ยังกดไว้อยู่ ส่วนตรงนี้ก็ เทปพันเกลียวครับ พันสักนิดนึง ประมาณนี้ครับอาจจะมีซึมบ้างครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ซึมก็เช็ดเอาครับ ไม่ต้องเสื้อนี้ไม่ต้องไปตาบเกลียวนะครับ ถ้าเป็นเสื้อแบบเสื้อเดิม ก็เจาะทะลุไปเลยแล้วก็ตัวนี้ ก็อย่างที่บอกครับ ใช้น็อตไอตัวเบอร์สิบนี่เชื่อมตัวนี้เพื่อให้มันไม่หมุนแล้วก็ล็อกไว้ด้านในนะครับ ถ้าตาบเกลียวนี่มัน ชอบ เกลียวชอบหวาน เกลียวพังเกลียวหลุดนะครับ เนี่ยขันแน่นได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวเกลียวหลุด เช็คดู แล้วก็ น็อตปิดตรงนี้ก็ใช้น็อตไอตัวนี้แหละครับตัดตรงนี้ออกมันจะเป็นประมาณนี้แล้วขันเข้าไปเลยครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทำแบบนี้ไปปัญหาโซ่นี่จบทุกคันครับ แคมต่ำแคมสูงสปริงวาล์วแข็งอ่อนจบหมด ลูกกิ่งอันนี้ไม่ต้องใช้นะครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ถ้าคิดว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ